ที่นี่คือคอนโดใหม่ที่ทำเลเขาอยู่ ใจกลางเอกมัยไปเลยครับ
ข้ามถนนก็เจอเฮลแลนด์กับเอกมัยช้อปปิ้งมอลล์100 เมตรตอนเย็นนัดเจอเพื่อนที่นี่ ไปซื้อของที่ห้างดองกี้ก็แค่ 2 นาที ออกไปต้นซอยสุขุมวิทก็มีเอกมัยคอร์เนอร์หรือขึ้น BTS ไปได้เลย โครงการนี้คือ Reference Ekkamai ครับ มีห้องเพียงแค่ 396 ห้องเท่านั้น ที่สำคัญเขาจัดส่วนกลางมาให้เยอะมากๆเลยครับ มี Sky Facility ที่อยู่ 2 ชั้นบนสุดก็จะได้เห็นวิวสวยๆ แบบนี้ด้วย
และจะดีแค่ไหนครับ ถ้าคอนโดที่เราสนใจจะซื้อเนี่ยไม่ต้องเสียเวลาแต่งห้อง เพราะว่าเขาขายพร้อมเฟอร์แบบนี้ไปเลยฮะ แล้วก็จะมีบางชิ้นเนี่ยเขาให้เป็นเฟอร์จาก North Republic ด้วย ภาพรวมเนี่ยจะเป็นสไตล์สแกนดิเนเวีย โทนสี warm ๆหรูหราอบอุ่นมากๆครับ
มาดูห้องนี้กันครับ one bedroom 34.55 ตารางเมตร เข้ามาเนี่ยก็จะเจอกับห้องครัวไทยที่ทำมาให้ แล้วฝั่งเนี้ยคือทางเข้าห้องน้ำแยกโซนในการใช้งาน และเขาออกแบบให้เป็น Double Access สามารถเข้าจากอีกฝั่งที่เป็นห้องนอนก็ได้ ดีมาก ๆ เลย ด้านในเนี่ยจะเป็น Living and Dining ครับ ผมชอบโซฟาตัวนี้มาก ๆ เลย ทั้งสวยแล้วก็เก็บของได้ด้วยนะ ได้ช่องแสงขนาดใหญ่ มีระเบียงภายนอกให้ใช้งาน และห้องนอนก็กั้นผนังประตูเป็นสัดส่วน แยกโซนแต่งหน้ากับตู้เสื้อผ้ามาด้วยครับ หรือใครจะอยู่แบบเป็นครอบครัวหลายคน เขาก็มี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำให้ด้วยฮะ โครงการเนี่ยเขายังมี service ให้กับลูกบ้านไว้อีกเพียบเลยนะ ซึ่งเอกมัยเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งย่านที่ชื่นชอบของชาวต่างชาติ เพราะว่ามีทั้งร้านมิชลิน ร้าน local ต่างๆ รวมถึงออฟฟิศเกรดเออีกด้วยนะ เริ่มต้นเพียง 6 ล้านนิดๆที่ Reference Ekkamai ครับ